อ่ะพี่น้องวันนี้ไปใส่เอาตัวนี้เพิ่นว่า บ่หนีไปใส่นะคะ
อ่ะให้แคปหน้าจอไว้นะครับ
เฮงๆปังๆรวยๆอันนี้เฮากะ
คุณพ่อเฮงเห็นเป็นสามห้าแอดมินเห็นเป็นสามแปดนะครับ
สามห้า นี่เลข
คุณหมูเห็นเป็นสามห้าเจ็ด
นี่เลขสาม นี่เลขห้านี่นะ
โอ้ยสามห้าเจ็ดกระตรงก็จะตังแล้วเห็นอยู่ทางคุณพี่น้อง
สามห้าเจ็ด คุณหมูว่าอยู่ที่ราชบุรีนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
เลขธูปออกมาแล้วพี่น้อง เลขธูปตัวแรกมันเลขหยังพอ เลขหยังเลขแปด
เลขหนึ่ง ฮะ
เลขหกบ่แม่นบ่
เลขแปดหรือเลขโอ้เลขหกบอกโอ้แม่ข้ามพลอย
เอาเลขหกนี่
น้องเลี้ยวไปไกลน้องรู้นึกว่าแปด
เลขหกคือเลขห้า มึงกินคือเลขห้ามึงกินคือจังหก
จังวะ
ครับ
เนาะ
เลขหกอยู่หรอครับหัวมันมนๆครับ
หกเนาะ
อืมอาจจะแม่นหกมันหกหรือศูนย์
หก
โอ้ยหนูนึกว่าศูนย์นี่บ่แม่นหก
ไปเบิ่งไกลๆนะครูซีตา
บอบอศูนย์ศูนย์เบิ่งอยู่นี่ก็หูมันเป็นเลขศูนย์
แม่นบ่
ศูนย์ศูนย์อยู่ครับ
แมนเลขศูนย์พอ
แล้วเบิ่งไกลๆคล้ายๆเลขหก
มันมันแหวงไปข้างหนึ่งเกิดมันศูนย์
นั่น
มันศูนย์หรือเปล่า
คุณหมูบอกว่าสามห้าเจ็ดนะครับ
สามห้า
อ่ะแป้งท่าบ่บัดนี้
คุณพี่สง่าบอกว่า
เอาแป้งท่าบ่
เก้าแปดสอง
ท่าแป้งลองเบิ่งบ่
สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ
ครับบ่
ท่าแล้วท่าโหลด เธอเพิ่นให้ไหม
อร่อยอร่อยกันเลยเนาะ
โรยสิบสิบอ่ะพอ
ฟิลซิดใส่เลยก็ต้องดู
พอสิบสิบเอานั่นเดแป้งพอ มารอดูนะคะ
อ่ะ
ฮะ
รอลูก
เห็นสามหาคักแล้ว
เห็นสามห้าตรงกับ
แห้งซัดติ
ตรงกับคุณหมูเลยคุณหมูบอกว่าสามห้าเจ็ด คุณพ่อเฮงบอกว่าสามห้า บาทเนี่ยทาเบิ้งได้ครับเพื่อบาท
ตัวใดบาท
นั่น
อันนี้แบบบ่ต้องลูบ
สามเจ็ด สามเจ็ดบาท
หืมอันนี้บ่ต้องลูบบ่เอาลูบเพิ่งบ่ลูบพี่น้อง
สามเจ็ด บ่ลูก
รู้ว่า
บ่ลูกครับ
บ่เห็นเด้นี่
ไม่ไม่รู้ว่า
ฮะเห็นบ่
เดี๋ยวเพิ่นก็เขียนให้
บ่
ก็ต้องรอเพิ่นสักก่อนเนาะ
อืม บ่เห็นท่านผู้ชม
เอาไว้เป็นแนวทางไว้ด้วยครับด้วยพ่อเฮงเพิ่นเห็นเป็นสามห้านะครับแอดมินเห็นเป็นสามแปดนะครับคุณหมูสามห้าเจ็ดคุณหมูเห็นสามตัวนะครับ
มีสามตัว
คุณหมูมาจากราชบุรีนะครับขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ คุณพี่สง่าเห็นเป็น เก้าแปดสองนะครับ อ่ะขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อขอให้โชคๆมันๆนะครับ
สิไปหาจัดลอตเตอรี่ไปจักใบอยู่สามหา
แม่นบ่พ่อ
ครับ สามห้านะครับ
สามหา
คืออยู่ อ้าวตรงกันกับ
เอาของพี่หมูเอาไปใส่อีกเจ็ด
ถ้าสามหาตรงกันกับพ่อที่ถูกรางวัลที่สองเด้
เจ็ดสามห้า
แม่นบ่
เราซื้อไปแล้วศูนย์สามห้า
บ่
แมนเรามักตัวนี้เราไปซื้อไว้แล้วแล้วว่ะ
บ่
โอ้ยตรงกันเลยพ่อก็ดีตัวไม่บ่เปลืองเงิน
อืม
เลขตรงกันบ่เปลืองเงินเนาะรูปเบิ่งก็ดูพ่อ
รูปบ่
เนาะบ่เห็นเฮ้ย
ฮะ ฮะฮะ
พี่น้อง
เอาขึ้นเด้อเห็นตัวได้แจ้งแจ้งชัดเลยฮะยาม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 ขึ้นรถเอา
ตัวแดงจะคืนเด้อปูเด้อเขียนให้ตัวแดงๆมันนี้ก็
ฮะ
เห็นบ่บาทนี่
เป็นวันดีนะครับ เป็นวันพระนะครับ ก็เลยมาขอกับปูจานนะครับ
เห็นไหมคะท่านผู้ชม วันนี้วันพระวันดีเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวใดค่ะท่านผู้ชม
ขอให้คุณพี่สง่านะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
เห็นเป็นตัวไหนคะ
สามห้าเจ็ดนะครับหาเรือคือเก่า
พ่อเห็นอยู่บ่ค่ะ ต้องถามพ่อ
เห็นยังอยู่หม่องเก่าอยู่
เห็นอยู่ของเก่า
เลขสามหายังหม่องเก่าอยู่เลย
อ๋อสามหาอยู่มุมเดิมติพ่อ
มุมมุมเดิม
เป็นสามหาคือเก่าบ่ค่ะ
สามหาคือเก่า
คุณพ่อเห็นเป็นสามห้านะคะ พ่อเฮง พ่อเฮงบอกว่าเห็นเป็น
ไม่เปลี่ยนแปลงสามห้าเป็นไง
ตัวใดพ่อ
สามหาบ่เปลี่ยนแปลงไง
อ๋อสามหาบอเปลี่ยนแปลงนะคะท่านผู้ชม
ครับ แม่นรูปก็บ่ไป
อ่าลูกผมว่าไป
สามหาอยู่คือเก่า
สามหาอยู่คือเก่า
สาธุเด้อปู่จานเด้อขอให้ลูกหลานมีมีโชคมีลาภ
รูปยังไงก็อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิม
สามห้านะคะเบิ่งเลขธูปตัวใดพ่อ
แปดได้คือกลาง
นั่น เห็นบ่
อ่ะสรุปตัวเลขนะครับ
เลขทูปค่ะท่านผู้ชม
พ่อเฮงเห็นเป็นสามห้านะครับ
เลขทูป
พ่อเฮงเหมือนกับเป็นลูกหลานของปู่จานนะครับเป็นดูแลอยู่ตลอด
เลขทูปก็คือ
อยู่ได้อยู่ตลอด
จำเขาจำน้ำให้กินทุกเช้าทุกเช้านะครับเอาน้ำมาถวายปู่ทุกวันทุกวันนะครับเพิ่นเห็นเป็นตัวเลขสามห้านะครับตรงกับคุณ
ศูนย์แปดบ่พ่อ หนูว่าศูนย์แปดได้นี่ ฮะ พ่อ
นี่แม่น
คุณพี่สง่า
ว่าเลขหยัง
นี่แม่นศูนย์เขาจะอย่างศูนย์แปด
ราชบุรีนะครับ คุณพี่สง่าเห็นสาม
ศูนย์
แต่ว่ามันแหวกไปคือจังเลขหกเนาะ
ห้าเจ็ดนะครับ
แมนแต่ว่าก็อาจ <laughs> พิจารณาเอาอีกทีนึง
พิจารณาเบิ่ง
มันแหวงนะพ่อเนาะ
นี่เลย
ค่ะ
แตกวะครับถูกแตกวะ
มันบ่แตกแต่ว่ามันมันแหวงขีดมันหายเนาะพ่อเนาะ
อ๋อ
ขีดมันหายมันแหวกออกไปคือจังเลขหกนะแต่ว่าเบิ่งจังเลขคือจังเลขศูนย์นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะปูคนเขียนให้นะครับสามห้าสามแปดสามห้าเจ็ดคุณพี่สง่าบอกว่า คุณพี่สง่าให้เห็นเป็น เก้าแปดสอง นะครับ ขอให้โชค
เดี๋ยวมาตามกันต่อนะคะท่านผู้ชมที่เลขทูบนะคะ ดูซิว่าจะได้ตัวไหน อืม อืมตัวสุดท้ายเลขสองพ่อ
สองบ่
ศูนย์แปดสองว่าสั่น
ศูนย์แปดสอง
โอ
อืมดี้ไม่เก้าแปดสองจะตรงกับ
ตรงกัน
โอ้ แน่นอนแถวนี้
ตรงกับพี่สง่าพอดีเลย
เออเออศูนย์แปดสอง
เก้าแปดสองเป็นเห็น
เก้าแปดสอง
กระปูจานนะครับ
เลขทูบได้มาแล้วนะคะ
มาเลยมาเลย
ตัวเลขของปู่จานนะคะศูนย์แปดสอง
อันนี้ ศูนย์แปดสองหกแปดสอง
อ
พอชัดเจน
๋อ ศูนย์แปดสองหรือหกแปดสองก็ได้ปะคะ
แม่น
อ๋อพ่อบอกว่าอย่าลืมนะมันคล้ายๆหก ก็เลยให้เอาหกแปดสองหรือว่าศูนย์แปดสองแม่นบ่ค่ะ
แม่น มันไปแวกไปจังหนึ่งคือยังบางอย่างคือศูนย์บางอย่างจังหกนะ
ค่ะ
มันแวกออกไป
ฮะ
ตรงใกล้ๆคล้ายๆเลยครบนะครับ
ใช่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  เอาศูนย์กับศูนย์
อ่ะศูนย์กับศูนย์นี่พอมา อ่ะศูนย์แปดสองหรือว่าหกแปดสองนะคะ เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะศูนย์แปดสองหรือว่าหก
เห็นภาพเห็นตัวไหน
ผมผมเห็นอะไรอยู่อันปูจานเป็นสามแปดครับ
แปดสองนะคะ
สามแปด
ครับ
สามแปดกับสามห้าก็ใกล้ๆกันจ้ะ
ครับ อ่ะจะไปดูเลขทูบนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางของปูจานนะครับจะ หกแล้วครับ ว่ามันศูนย์หรอกเด็กหก
เนี่ย เจ๊ตังเพิ่นว่าศูนย์ พ่อก็ว่าหก
หกแปดสอง
โอ้ยพี่น้องเลย
นะครับหกแปดสองชัดเจนนะครับ
เดี๋ยวไปฟังจากปากอีพ่อสักก่อนสนะอีพ่อกับสิมั่นใจคือกัน
เหมือนเลย
พ่อพ่อว่าตัวใดค่ะ
สามห้า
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 แล้วก็
คู่เดียว
สามห้านี่เห็นอยู่ต้นจาน
เห็นต้นจาน
บันนี้เห็นยูทูบพ่อ
หกแปดสอง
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 อ่ะตามนี้นะพ่อเนาะ
ตามนี้ละ เข้ากัน
งวดนี้
เฮ็ดเป็นแนวทางไว้ไม่จะเข้าหรือบ่เข้ากัน
ค่ะ
ฝากไว้
ฝาก เอฟ ซี ไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ก่อนมันก็เคยเข่า
เคยเข้าอยู่แต่ว่าบัดนี้คือสิบ่พลาดหรอกซ้ำ
ค่ะ งวดนี้คือสิบ่พลาดดอกพี่น้อง
คือสิบ่พลาดหรอกสามหาใช่เลย
ค่ะเน้นสามห้าบ่พ่อ
เน้นสามหา
เน้นสามห้านะคะ
แต่คุณพ่อคุณเน้นให้ครับที่ปูจานมันเขียนให้เป็นเลขสามห้านะครับ
อ่ะ ให้ฝันคือบ่ฝัน
บ่บ่ฝัน
บ่ฝัน พ่อบ่ฝันพ่อบ่ได้นะคะพี่น้อง
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเดี๋ยวขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ไปแต่เลขปูจานนี่ล่ะ
เออกูยานเท่านี้ล่ะให้ด้วย
แต่ว่าพ่อหาเห็นชัดแม่นบ่ค่ะอยู่ไอ้
เห็นชัดเจนอยู่
ที่อัน เพิ่นที่พ่อทาแป้งเมื่อกี้
เออชัดเจนที่เรา
ค่ะ
จะอยู่บนเก่าอยู่สามหา
สามห้า ให้พ่อสี่ให้เบิ่งไม่จักรอบกันนะ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะท่านผู้ชม
นี่เห็นบ่
อยู่สูงสูงจังหน่อยเพิ่นว่า
อืม
เฮ้ยเลขสามเดี๋ยวจะมาแดงจริงคืนบัดนี้
เห็นบ่ นั่นเห็นบ่ นี่เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ สามห้าเนาะพ่อเนาะ
สามหา
สรุปตัวเลขที่ชัดเจนแล้วนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เห็นชัดเจน เห็นแค่สองบ่พ่อ
เห็นแค่สองตัวเท่านี้
โอ้เพิ่นให้สองตัวตีนี่ มันบนหรือลางเนาะบานนี่
เขาก็คูณเอา
อ๋อกลับไว้พร้อม
กลับไปพร้อมเขากลับไปกันหาสามสามหารถ
ค่ะ ค่ะ
กลับไปเลย
อืมครับ
อืมห้าสาม
ให้ไปกลับเนาะครับเนาะจะบ่เสียเที่ยว
ไปครับ อ่าปานนี้
ครับ
บนล่างนี่บอกว่าถือเขาก็คูณไว้
ครับ
เออให้คุณไว้
คูณไว้ห้าบางเทียม
ตัวใดก็อีพ่อว่าสิเอา
สามหา
ตัวนี้
ตัวนี้แหละ
สิไปหาซื้อไว้
ที่ไปหาซื้อไว้ลอตเตอรี่อยู่
ครับ
อืม
สามหานี่แหละ
นั่น
ครับ
มั่นใจแห้งเนาะ
มั่นใจ
เอาพี่น้องคะกับเป็นความมั่นใจของคุณพ่อนะคะ เพราะว่ามันครบรอบปีที่เพิ่นสิหายแล้ว ครบไปพ่อ
ครบแล้ว
ค่ะ
ตรงกับพี่หมูด้วย พี่หมูเห็นสามห้าเจ็ดนะครับขอให้โชคดีนะครับ
อืม ค่ะ
คุณพ่อ คุณพ่อเฮงเพิ่นก็เห็นสามหาบนนี้ไปใส่
วันนี้ไปใส่
รูปแป้งยังได้กับบนนี้ตัวนี้ สามหาคือเก่านะ
ค่ะ
สามหาที่เรา
ครับ
เลขทูบย้ำเลขทูบหน่อยพ่อ
เลขทูป หกแปดสอง
หก
หกแปดสอง
นี่แหละผู้จารย์เพิ่นเขียนให้เลขทูปก็ได้
ครับ
ค่ะ
ขอให้ถึงรางวัลใหญ่
อ่าค่ะ
มันมันมันมีสิทธิ์ออกได้ทั้งบนทั้งล่าง
เนาะพ่อเนาะ ครับ
ค่ะ
ทางเชียก็ออกใหญ่ออกเลขข้างบนก็ได้
ครับ
ค่ะ
ออกล่างก็ได้นะ
ครับ ฮะ
อืม
มันมีมันมีได้อยู่สองตัวบนล่าง
บนเพิ่นให้แบบนี้บ่
หมุนหมุนเอาก็ได้นะพ่อเนาะ
เรียกทูบสามตัวบนบ่
ครับ
อาจจะหมุนเอาก็ได้สองตัว
หมุนเอา
ครับ
นะคะ
บนเนี่ยได้ปูบนเขียนให้อาจจะเป็นสองตัวล่างนะครับเลข
อ่าสองตัวล่าง
ค่ะ
ทูบของปูอาจจะเป็นสามตัวบนก็เป็นได้นะพ่อเนาะ
สามตัวบนก็ไปได้
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ
ขอบคุณพ่อเฮงหลายๆนะคะ
เอาเบิ่งคักๆเด้อบาทนี้
ท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยาก
เป็นเด็กของปูจาน
จะเอ่อ
เป็นแนวทางรัฐบาลไทย
สั่งซื้อแป้งนะคะ ก็จะเป็น แป้งมงคลสบู่มงคลนะคะ ใครที่สนใจจะสั่งซื้อก็ เอ่อโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า หก เก้า สอง แปด ศูนย์ นะคะ สบู่แป้งปลุกเสกนะคะนำโชคนะคะ ใช้แล้วเฮงใช้แล้วปังใช้แล้วรวยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ